ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โลกแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม AI and Robotics Venture หรือ ARV และวันนี้ One Day at ARV จะทำให้พวกท่านรู้จักกับพวกเราชาว ARV มากขึ้นครับ
การเดินทางมาทำงานที่นี่สะดวกสบายมากครับเนี่ยผมเพิ่งลงจาก BTS สุรศักดิ์มาถึงเลยครับ ถึงแล้วครับผมโอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากเลยครับผมแต่ข้างในเนี่ยคนละโลกเลยนะเย็นเจี๊ยบวันนี้นะครับผมจะพาทัวร์ออฟฟิศของพวกเรานะครับผมแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทของผู้สร้างสรรค์เทคโนโลยีนะครับผมมีการใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ทางเข้าอย่างโต๊ะทำงานเลยนะครับผมดูอย่างเจ้า Exerciser นั่นสิ ตื่นมาทำงานพร้อมกับพวกเรานะครับเผลอๆตื่นเช้าผมสิ มาดูบิยูคาเรว่าของผมกัน เอาทุกคนทักทายกล้องเลยเร็ว เห็นไหมครับออฟฟิศของเราสวยงามมากมีทั้งแบบ fixed seat co-working space บางทีก็มีดื่มสังสรรค์กันบ้างครับผมหมายถึงกาแฟนะ บางทีนั่งทำงานนานๆก็อยากยืดเส้นยืดสายกันบ้างครับการออกกำลังกายของพวกเราก็ยังมีเทคโนโลยีอยู่ดี หลังจากที่เราพัฒนาแอปออกกำลังกายขึ้นมาเราก็ฟิตกันมากขึ้นครับแค่ออกกำลังกายก็ได้เหรียญแถมยังเอาเหรียญมาแลกของรางวัลอีกด้วย
ที่นี่เราทำงานกันอย่างเป็นครอบครัวครับ ถึงแม้ว่าคุณไม่มีประสบการณ์มาก่อน แต่ก็มีรุ่นพี่คอยสอนรุ่นน้องอย่างเป็นกันเอง และแน่นอนว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สกายเลอร์ พวกเราทักทายกล้องหน่อย เครื่องมือที่เราใช้ในการทำงานอย่างคอมพิวเตอร์ที่ออฟฟิศเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญครับ ต้องทันสมัยและรวดเร็วในการใช้งาน ผมขอนำเสนอคอมพิวเตอร์สเปคสูงที่เหล่าเกมเมอร์ต้องการ ที่นี่เราใช้มันเพื่อ process งานได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ทีม Skyler ของเรามีการฝึกฝีมือการบินผ่าน Flight Simulator ก่อนออกไปปฏิบัติงานจริงด้วยนะครับ ดูการซ้อมบินโดรนกันไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของจริงจะเท่ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ มาถึงกันแล้วครับที่นี่ครับ UAV Test Field ครับหรือว่าสนามบินทดสอบโดรนที่ PDIC วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยองครับ ทีมงานเรามาถึงพอดีครับ ทีมงานทักทายหน่อยครับ สวัสดีครับพี่หมูเชิญทางนี้นิดนึงครับหัวหน้าทีมของเราเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับวันนี้
ครับผมวันนี้นะครับเราพานักบินนะครับหลังจากที่ฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นนะครับวันนี้ถึงคิวทดสอบภาคสนามนะครับส่วนผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับ
ไปดูกันครับ
แล้วก็ landing มาเจอกับพวกเรานะคะ นอกจากโดรนสำรวจแล้วเนี่ย เรายังมีโดรนด้านการเกษตรด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว varuna ค่ะ แล้วนี่ก็คือ staff ของเรานะคะ ที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาแพลตฟอร์มค่ะ เพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยไปปรับปรุงด้านการเกษตรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ใช่ไหมคะน้องแตงโม
ใช่ค่ะ และการทำงานของพวกเรานะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ สามารถชวนเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยมาร่วมงานกับเราได้นะคะ และไม่อยากจะเมาส์
เนี่ยเมาอยู่
ก็แค่อยากจะบอกว่าบริษัทเรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะ
บางทีออฟฟิศของเรานะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แก่พนักงานค่ะ ใครชนะเลิศนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลไปค่ะ ซึ่งของรางวัลเนี่ยไฮเทคมากๆค่ะ มันเหมือนเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับพนักงานในการพัฒนา Product ดีๆออกมาให้เราต่อไปค่ะ และเรื่องราวที่น่าสนใจของ ARV ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอส่งต่อให้บิยูต่อไปเลยค่ะ
คุณจะได้challenge ความสามารถและศักยภาพที่หลากหลาย และที่นี่เรามีพื้นที่ฟังก์ชันให้คุณทดสอบชิ้นงานจริงที่ไม่เหมือนใคร ชิ้นงานเหล่านี้เมื่อผ่านการทดสอบแล้ว จะถูกนำไปใช้งานในธุรกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่ ARV คุณจะได้พบเพื่อนร่วมงานที่แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ
ที่นี่เปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอยู่เสมอครับ
คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้จากการได้ลงมือทำจริงๆ และจะรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งที่เห็นชิ้นงานที่เราอดทนและตั้งใจทำมันขึ้นมา แม้งานจะยุ่งแค่ไหน แต่บริษัทก็มี flexible benefit ให้พวกเราได้ไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นสปา ฟิตเนส และการท่องเที่ยว ทำให้พวกเราได้relax อันนี้พวกเราชอบมาก ๆ เลยครับ รู้สึกทำงานที่นี่แล้วมีbalance ในการใช้ชีวิตสุด ๆ เราเลยไม่เคยอยากจะหยุดพัฒนาตัวเองเลยครับ
เพราะชีวิตและเทคโนโลยีต้องเดินไปด้วยกัน และนี่คือ 1Day at ARV ยินดีต้อนรับทุกคนที่พร้อมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา AI and Robotics Venture